สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้รถลุงในครับ มาถึงที่นาแล้วฮะคุณผู้ชมครับ ทีมงานลุงนายขับเองครับ วันนี้รถใหม่ ลงเป็นที่แรกครับ แสงเจริญช่างเหนียวครับ บางเลนนครปฐมครับ มาอยู่ที่ ลำลูกกาคลอง 12 แต่เรามาเกี่ยวข้าวที่คลอง 13 ครับ นี่ทีมช่างครับ นี่ทีมช่าง ข้าวหญ้าเยอะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ข้าวดีอยู่ฮะหญ้าทางนั้นเลยฮะ เดี๋ยวทีมช่างไปปรับ บอกว่าเดี๋ยวต้องปรับท้องฟางครับ ฟางไม่อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวปรับแต่งนิดหน่อยครับ ย้ำสเปคอีกครั้งครับ ตัวเดิน 12 ลูกโลกครับ เครื่องยนต์ฮีโน่ JO8CT ครับ J5 เทอร์โบคู่นะครับ นี่เขาใช้ของสีโกศักดิ์ มอเตอร์เป็นอีตันตรง ปั๊มไดกิน 23 โซ่อยู่ที่ประมาณ 48 ข้อนะครับ แล้วก็สเตอร์ 29 ฟันครับล้อนำ 20 roller 11 ลูก อันนี้เป็นตู้มาตรฐานนะฮะ ตัวมาตรฐานตู้6 ฟุต 4 ปาก 3 เมตรครับ ท่อปล่อยข้าวกลับหลังครับ 180 องศา สนใจรถเกี่ยว แสงเจริญการช่าง ช่างเหนียวสอบถามได้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรให้ไว้นะฮะ ผู้ชมตอนนี้ รถเกี่ยวขึ้นมาก่อนนะฮะ ผู้รับเหมารายใหญ่มาครับคุณผู้ชม กลับก่อนครับ เดี๋ยวเอาข้าวลองไปปล่อยก่อนครับ ชมเสียดาย ฝนตกครับ เดี๋ยวเราต้อง ภารกิจนี้ต้องยกเลิกครับ เราปล่อยข้าวได้ แบบนี้ระบบ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วฮะผู้ชม ฝนมาเยอะด้วยฮะ เอาไงต่อครับลูกพี่อาร์ต
น่าจะต้องเริ่ม
ดูแล้ววันนี้น่าจะ
เยอะจัด
เกมแล้ววันนี้
ได้ แต่ที่อากาศแดดดีๆนะอะไรก็ไม่ต้องล้างรถเกี่ยวมันล่มเลย
ครับ ก็เดี๋ยวทีมงานก็จะรอดูทีท่าสักพักนะฮะคุณผู้ชมครับ เป็นไงพี่อาร์ตรอบแรก เกี่ยวมีความรู้สึกอะไรไหม โอเคปกติ
ครับไปคิดอื่นไล่ ไม่ได้ ตามสั่งอ่ะแต่พันปั๊มหย่อนหน่อยนะตั้งพันปั๊มนิดนึง
อ๋อเดี๋ยวเราปรับปั๊มสายพานปั๊มหน่อยนะเพราะว่าสายพานใหม่
ใช่
เรียกว่าพอทำงานก็ให้ตัวได้
หย่อน นิดเดียวนั่นแหละ
ทำตามสเปค
เมื่อกี้ฝนไม่มาจะลอง
ลูกค้าสั่งครับ
โหลมสักหน่อย
เนี่ย
<laughs> ไปนาเมื่อกี้จะตัดออกไปก่อน
มีฝนมาแกล้งเราอะ
ใช่หยุดแล้ว
มาหน่อยเดียว
<laughs> เจ้าของนาบอกกลับบ้านแล้ว
นี่ลุงนาย จะต่อหรือว่าจะกลับบ้านครับ
<laughs>
รอฝนหลบฝนก่อน ครับ
ข้างขวานะไม่แก่
เดี๋ยวทีมงานดูทีท่ากันก่อนฮะว่า จะยังไงกันต่อ ทีมช่างหลบฝนกันแล้วครับ บรรยากาศดีครับคุณผู้ชมที่นี่ มีบ่อปลา ทางไปกันเนี่ยครับ นาอยู่ตรงต้นตาลนู้นนะครับ ฝนก็คือธรรมชาติฮะคุณผู้ชมครับ ห้ามฟ้าห้ามฝนไม่ได้ครับ ต้องปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติครับต้องยอมรับสภาพไป มีความเสี่ยงครับเกษตรกรชาวนานี้มีความเสี่ยงนะฮะ ฝนตกนี้เกี่ยวข้าวไม่ได้เลยครับ ข้าวเปียก ถ้าเอาไปขายก็ ถูกตำหนิครับ ถามว่าเกี่ยวได้ไหมได้ครับแต่ข้าวจะเปียก จะมีแต่น้ำไปครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราพักไว้แค่นี้ก่อนนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวว่ากันต่อครับ